สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าแนะนำให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะ อีซุซุดีแม็กแค็ป นะคะ ไฮแลนเดอร์ ตัวสูงค่ะ รถปี ศูนย์หก เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ค่ะ รถขับดี แอร์เย็นภายในสวย ทรงดี สีสันน่ารักนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะ ราคาตัดสดเลยค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท คุ้มๆนะคะ ไปใช้งานกันหล่อๆ ขับขี่กันได้สบายเลยค่ะ ถ้าสนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถโทรไปคุยสอบถามคุยกันโดยตรงได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย รถอยู่ที่สามพรานนครปฐม ซอยวัดเทียนดัดค่ะ แอร์เย็นภายในสวยมีตำหนิบ้างตามกาลเวลาตามอายุของการใช้งานนะคะ รถได้สภาพแบบเดิมๆค่ะ หน้าหลังเดิมๆเลยทีเดียวค่ะ เครื่องเกียร์ดี คัสซีสวย ริ้วรอยมีบ้าง ภาษี หกหก นะคะ สนใจเน้นติดต่อโดยตรงและควรเดินทางไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ประโยชน์โดยตรงของตัวท่าน แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ